นะครับนักศึกษาครับ เนื้อหาต่อไปที่เราจะมาพูดถึงนะครับ คือการป้อนชื่อเว็บไซต์นะครับ กับการใส่โลโก้ให้กับเว็บไซต์นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนักศึกษาก็คลิกที่ป้อนชื่อเว็บไซต์นะครับ แล้วนักศึกษาก็ใส่เว็บไซต์ที่นักศึกษาต้องการจะตั้งชื่อนะครับ ตัวอย่างเช่น วันนี้ผมจะทำเว็บไซต์เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ผมก็พิมพ์คำว่าสถานที่ท่องเที่ยวครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ อ่าผมเปลี่ยนภาษานิดนึงนะครับ อ่าหลังจากผมใส่ชื่อเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ข้อความก็จะมาปรากฏอยู่ที่ช่องนี้เหมือนกันนะครับสองอันนี้จะเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะเพิ่มโลโก้ให้กับ ชื่อเว็บไซต์นะครับ ผมก็คลิกที่คำว่าเพิ่มโลโก้นะครับ หลังจากนั้นนักศึกษาจะเห็นว่าจะขึ้นแถบอยู่ตรงที่ รูปภาพและแบรนด์นะครับ แล้วเรามาที่หัวข้อของโลโก้นะครับ ให้นักศึกษาเลือกคำว่าเลือกครับ แล้วก็ตามด้วย นักศึกษาคลิกที่ Google ค้นรูปนะครับ พิมพ์ไปเลยครับ นักศึกษาอยากได้โลโก้แบบไหน ผมเป็น Travel แล้วกันนะครับ แล้วผมก็ใส่คำว่าไอคอนเข้าไปตัวหนึ่งนะครับ Travel Icon นะครับ ผมกด Enter นะครับ มันก็จะปรากฏรูปขึ้นมานะครับ นักศึกษาชอบภาพไหน นักศึกษาก็คลิกอ่าในที่นี้ผมจะเลือกภาพที่หนึ่งนะครับ แล้วนักศึกษาก็คลิกคำว่าแทรกนะครับ ก็รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนักศึกษาคลิกปิดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ชื่อของเว็บไซต์ของเราขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็โลโก้ที่เราแทรกขึ้นมาเมื่อกี้ก็ปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ สำหรับเนื้อหานี้นักศึกษาสามารถทบทวนได้นะครับ ในการตั้งชื่อเว็บไซต์กับการใส่โลโก้ให้กับเว็บไซต์นะครับ